ในหลายประเทศ ความเป็นชายมักถูกตีกรอบด้วยคำว่าเข้มแข็ง ห้ามอ่อนโยน หรือห้ามแสดงความน่ารัก เพราะกลัวโดนล้อ กลัวเสียภาพลักษณ์ความเป็นชาย แต่ในประเทศไทย สิ่งที่ต่างชาติหลายคนสังเกตเห็นก็คือ ผู้ชายไทยไม่กลัวที่จะห้อยตุ๊กตา ใส่พวงกุญแจการ์ตูน หรือแสดงความน่ารักแบบที่ประเทศอื่นอาจจะมองว่าแปลกครับ คลิปนี้มาจากช่อง TikTok ที่มีชื่อว่า Discover with Emma ครับ เธอได้เขียนแคปชั่นไว้แบบนี้ครับ ผู้ชายอังกฤษไม่มีทางทำแบบนี้ได้หรอก สิ่งหนึ่งที่ฉันรักเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยก็คือ ไม่มีความเป็นชายที่ toxic ผู้ชายที่นี่เดินไปเดินมาโดยห้อยตุ๊กตาน่ารักน่ารักบนกระเป๋าได้ พวงกุญแจการ์ตูน หรือจี้โทรศัพท์สีพาสเทล และไม่มีใครแม้แต่จะหันมองแปลกๆเลย มันเป็นเรื่องปกติ มันน่ารัก และเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในแบบที่รู้สึกสดชื่นมาก ถ้าไปที่อังกฤษแล้วก็ คุณคงจะโดนล้อเรื่องแบบนี้แน่ๆ แต่ที่กรุงเทพ ความอ่อนโยนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ พูดตรงๆเลยว่า การเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบนี้ก็คือทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามหรือเรื่องของรูปลักษณ์ การใช้ชีวิตที่นี่มันสงบ ฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาที่เดินในกรุงเทพมากกว่าตอนที่เดินในลอนดอน แม้กระทั่งตอนกลางคืน บรรยากาศที่นี่มันไม่ดุดัน ไม่โอ้อวด คนเขามีโลกส่วนตัวของเขา มันมีความเคารพกันที่ไม่ต้องพูดออกมา ที่นี่ทำให้การใช้ชีวิตทุกวันรู้สึกเบาสบายขึ้น ดังนั้นฉันขอชื่นชมผู้ชายไทยที่พิสูจน์ว่า ความเป็นชายที่แท้จริง ไม่กลัวที่จะห้อยตุ๊กตาหมี มั่นใจ เต็มไปด้วยความอบอุ่น และมันก็คือสิ่งที่ฉันหวังว่าจะได้เห็นที่บ้านเกิดของฉันมากขึ้น ฉันรักที่นี่สำหรับบางคนสิ่งนี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่สำหรับบางคนนี่ก็คือภาพสะท้อนของสังคมที่เปิดกว้าง ที่ซึ่งความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอครับ วันนี้เราจะพามาดูว่าคนต่างชาติเขาคิดยังไง กับความน่ารักแบบนี้ครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่า เพื่อนผู้ชายของฉันส่วนใหญ่ก็มีตุ๊กตาน่ารักแบบนี้เหมือนกัน เพราะแฟนของพวกเขาซื้อให้ และแน่นอนว่าพวกเขาปฏิเสธไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่านี่คือหนึ่งในวิธีอวดว่าเขามีแฟนหรือลูกสาวที่ใส่ใจ คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าถ้าแฟนสาวคุณซื้อให้ คุณต้องถนอมมันไว้ ไม่งั้นคุณจะเสียใจ แล้วคุณเอมม่าก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ เธอบอกว่าฉันละชอบจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าสิ่งนี้ยังคงอยู่ของน่ารักน่ารักกลายเป็นแฟชั่นที่เห็นได้มากขึ้นในทุกเพศตามความเข้าใจของฉัน คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่ามันเป็นปกติมากสำหรับผู้ชายไทยที่นี่ แฟนสาวเขาเป็นคนซื้อให้ พี่ชายใหญ่ของฉันก็มีตุ๊กตาตัวใหญ่ห้อยอยู่บนกระเป๋า คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ฉันเป็นคนไทย พวงกุญแจตุ๊กตาไม่ได้บอกว่าพวกเขาเป็นชายแท้หรือเปล่า มันแค่บอกถึงสิ่งที่พวกเขาชอบหรือเป็นเทรนด์ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ฉันเคยไปเมกาบางนา แล้วเห็นผู้ชายไทย ยืนรอซื้อตุ๊กตาตัวเล็กๆ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้เข้ามาเห็นต่างครับ เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับความเป็น toxic หรอก มันเป็นแค่แฟชั่น แล้วสุดท้ายคนแบบนั้นอาจจะกลายเป็นคนที่หลงตัวเอง และเป็นคนที่ toxic ที่สุดในโลกก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า การมีพวงกุญแจน่ารัก ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเป็นคนดีทุกคนหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ในไทยเราสามารถเป็นอิสระจากการถูกคุกคามด้วยกรอบความคิดแบบตะวันตก ถัดมาเป็นกระทู้จาก Reddit นะครับ บอกว่าในฐานะผู้ชายเป็นเรื่องแปลกไหมที่ชอบตุ๊กตาขนนุ่ม แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของเขานะครับ เขาบอกว่าผมเป็นผู้ชายอายุ สิบแปด ปี และเพิ่งเริ่มชอบตุ๊กตาขนนุ่มเมื่อเร็วๆนี้ แต่เพื่อนบางคนบอกว่ามันดูแปลกๆ สำหรับผู้ใหญ่ที่อายุ สิบแปด ปีที่จะชอบของพวกนี้ ความเห็นของคุณคิดว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีชาวต่างชาติเข้าไปช่วยกันตอบนะครับ บอกว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก เป็นงานอดิเรกที่ไม่อันตรายและมีประโยชน์ คนที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่คุ้มค่ากับเวลาของคุณ ตอนที่ฉันเริ่มสะสมแรกๆ ฉันก็คิดเหมือนกับคุณ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เรียนรู้ที่จะไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง เพราะมันเป็นงานอดิเรกที่ไม่ได้อันตรายอะไร ตอนนี้ฉันมีเตียงที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาขนาดใหญ่ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่สนุกสนาน และช่วยให้ฉันผ่อนคลายทางจิตใจในเวลากลางคืนด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า มันไม่แปลกเลย คนเรามีสิทธิ์ที่จะชอบอะไรก็ได้ ฉันเองก็สะสมตุ๊กตาขนนุ่ม และของประหลาดประหลาดเกี่ยวกับตัวตลก ของตัวตลกเนี่ยครอบครัวฉันไม่ค่อยชอบหรอก แต่ฉันก็รักมัน และไม่สนใจว่าพวกเขาจะคิดยังไง เพราะมันทำให้ฉันมีความสุข เธอเองก็ไม่ควรสนใจเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ามันก็ไม่เลว แต่มันต่างจากงานอดิเรกที่คาดหวังว่าผู้ชายจะมี แต่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหามากไปกว่าการเล่นการ์ดเกม หรือสะสมของแพงๆ ถ้าคุณสนุกเพลิดเพลินกับงานอดิเรกของคุณ คุณก็ควรทำต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ไม่ ชีวิตมันสั้นและโหดร้าย คุณควรหาความสุขอะไรก็ได้ใส่ตัว และกอดมันเอาไว้ อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ผมอายุ ยี่สิบ ปี ผมก็สะสมเหมือนกัน ในความคิดของผม ถ้าใครก็ตามที่ตัดสินคุณเพราะสิ่งที่คุณชอบ ไม่คุ้มค่าที่จะคบหา ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขสิ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ามันไม่แปลกหรอก คุณจะชอบอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นอันตราย และไม่มีใครควรจะมีปัญหาด้วย ถ้าใครมีปัญหา นั่นเป็นปัญหาของพวกเขา เพราะการชอบตุ๊กตาไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นอันตรายไปมากกว่านี้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า มันไม่แปลกหรอกที่จะชอบงานอดิเรกแบบนี้ ไม่ว่าจะเพศไหน เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้นานมากนัก ทำในสิ่งที่เรารักโดยไม่ต้องอาย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ฉันเป็นผู้หญิง ดังนั้นฉันไม่รู้ว่าจะพูดแทนผู้ชายได้หรือไม่ แต่การเป็นตัวของตัวเองไม่ได้แปลว่าแปลก มันแย่กว่ามากที่จะปิดบังตัวเอง เพราะว่ากังวลว่าสังคมส่วนใหญ่จะคิดยังไง ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะทำแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ผมเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสอง ผมสะสมของเล่นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เคยสะสมตุ๊กตาอยู่บ้าง แต่ช่วงนี้ผมติดตุ๊กตาหนักมากครับ และรู้ไหมครับ ภรรยาของผมก็ชอบด้วย มันกลายเป็นงานอดิเรกที่เราทำด้วยกันได้ อย่ากลัวที่จะสนุกกับสิ่งต่างๆ คนที่ควรอยู่เคียงข้างคุณจะไม่ตัดสินคุณหรอกครับ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ในฐานะผู้ผลิตตุ๊กตา ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่าเกือบครึ่งหนึ่งของฐานลูกค้าผมเป็นผู้ชายวัยผู้ใหญ่ มันเป็นเรื่องปกติมากกว่าที่คุณคิด ขอให้คุณมีความสุขกับการสะสมครับ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ไม่เลยไม่เลย พวกเขาคิดว่ามันแปลก เพราะว่ามันไม่ใช่แบบผู้ชายดั้งเดิม จงเป็นตัวของตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ จงทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ใช่คนอื่น สุดท้ายแล้วไม่ว่าผู้ชายจะห้อยตุ๊กตา หรือห้อยของน่ารักน่ารัก หรือจะทำตัวซอฟต์แค่ไหน มันไม่ได้ทำให้พวกเขาไม่แมน หรือเสียความเป็นชายหรอกครับ เราอยู่ในโลกที่ทุกคนควรจะเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวเสียงในหัวที่จะร้องว่า เกย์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 ตลอดเวลาหรอกครับ จำไว้ครับ ความแมนไม่แมนมันตัดสินกันที่ใจ ไม่ใช่ของที่ห้อยอยู่บนกระเป๋าหรือของสะสมครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Gay.
Nine hundred. Damn, I'm tired.
Gay. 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 Gay.